สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นข้าวแห้งนะครับ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ มาเริ่มดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้น สามร้อย บาทนะครับ จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท และจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท มาที่ข้าวหอมมะลินะครับ นาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่ข้าวหอมมะลินะครับโซนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางนะครับ จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท วันนี้ราคาจะคงที่นะครับ มาที่ข้าวหอมปทุมนะครับ นาปางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท วันนี้ราคาจะคงที่นะครับ มาที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท วันนี้ราคาจะคงที่นะครับ มาที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนาปางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดหนองคาย เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท และจังหวัดน่าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มาที่ข้าวเหนียวเมล็ดคะนาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท วันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาที่รายการสุดท้ายนะครับ ข้าวเหนียวเมล็ดคะนาปางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จังหวัดมหาสารคาม แปดพันหกร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดนครพนม เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท วันนี้ราคาจะคงที่นะครับ ครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ